การเลี้ยงวัวให้มีสุขภาพที่ดีสมบูรณ์แข็งแรง อาหารถือว่าเป็นเรื่องใหญ่และสำคัญครับ ที่เกษตรกรเราจะมองข้ามไม่ได้เลย ซึ่งอาหารวัวที่ต้นทุนต่ำที่สุดก็คือหญ้าครับก็คือหญ้ารองลงมาก็ฟาง ซึ่งหญ้าที่ใช้สำหรับเลี้ยงวัว ก็มีตั้งแต่หญ้าที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ และก็หญ้าที่เราปลูกเราเพาะเราปลูกเองครับ อย่างที่ท่านเห็นก็คือแปลงหญ้าแพงโกล่าแม้แต่ทางเข้าครับ ทางเข้านี่ทางข้อไม้สักฟาร์มจะปลูกเอาไว้ทั้งหมดเลยเขาอยู่กลุ่มพื้นที่เห็นไหมครับ เหลือเฉพาะตรงร่องที่รถเราวิ่งครับ ตรงกลางนี่หญ้ามันจะขึ้นสวยเลยสามารถที่ตัดให้วัวเรากินได้เลย รวมไปถึงการทำแปลงครับทำแปลงหญ้าแพงโกล่า แปลงหญ้าหวาน แปลงหญ้าเนเปียปากช่อง แล้วก็มาตัดครับ บางอันแล้วก็มาสับ เช่นหญ้าเนเปียปากช่องแล้วก็สับให้วัว แล้วอีกอันนึงครับ อาหารหยาบนอกจากหญ้า ก็มีฟางครับที่ทางข้อไม้สักฟาร์มจะพาเพื่อนๆครับ พาเพื่อนไปดูครับว่าฟางนั้นถือว่าเป็นอาหารหยาบที่จะต้องเตรียมไว้ให้พอครับ ซึ่งวัวตัวหนึ่งก็กินบางครั้งเราคิดไว้เลยครับหนึ่งก้อนต่อหนึ่งตัวครับหนึ่งวัน <laughs> ตีเผื่อไว้เลยครับหนึ่งก้อนต่อหนึ่งตัวต่อหนึ่งวัน เหลือก็ไม่เป็นไรครับ บางทีฟางเนี่ยเราเอาไปใช้สำหรับรองนอนได้ด้วย วัวแรกเกิดวัวคลอดใหม่เราก็ต้องใช้ฟางครับ ใช้ฟางสำหรับรองให้เด็กที่เกิดใหม่ ไม่กระแทกพื้นนอนอบอุ่น แต่ทีนี้มาดูครับนี่เป็นโรงเก็บฟางครับ ฟางเนี่ยต้องทำโรงเก็บให้มิดชิดให้ดีครับข้อไม้สักฟาร์มที่โนนดินแดงครับ จะทำโรงเก็บฟางขนาดใหญ่ โรงเก็บฟางที่นี่จุได้ หกพัน ก้อนครับ หกพัน ก้อน ซึ่งวัวนี่กินสบายๆเลยครับ เพราะว่าฟางนี่ถือว่าเป็นอาหารหยาบหลัก ในสัตว์เคี้ยวเอื้องโดยเฉพาะวัวครับทำโรงเก็บให้มิดชิด ให้ห่างจากที่อยู่อาศัยห่างจากบ้านครับ จะได้นอนเขาเรียกว่านอนแบบไม่ต้องระแวง นอนแบบอุ่นใจ เพราะว่าฟางเนี่ยถ้าเกิดปัญหาฟืนไฟขึ้นมานี่เป็นเรื่องใหญ่ครับ เป็นเรื่องใหญ่ที่เกษตรกรเราจะต้องให้ความละเอียดรอบคอบระวัง ปรับได้ครับ เอาไปประยุกต์ใช้ปรับใช้ หาที่เก็บฟางให้ดีให้มิดชิด เพราะฟางนอกจากเราจะเก็บอุ่นใจเรื่องปัญหาฟืนไฟ และอีกอย่างหนึ่งครับที่อยากจะเล่าให้เพื่อนๆในกลุ่มครับ ได้ฟังกัน เห็นไหมครับเดินเข้ามาในโรงเก็บฟางเนี่ยจะมีกลิ่นหอมครับมีกลิ่นหอมของฟางครับ กลิ่นฟางครับ หลายท่านถ้าเลี้ยงวัวท่านจะรู้ดีเรียกกลิ่นหอมเหมือนวิตามิน B เลยครับ B complex ท่านเปิดขวด B complex กับเปิดโกดังเก็บฟางนี้ กลิ่นคล้ายๆกันเลยครับ เห็นไหมครับว่าฟางที่เราเก็บไว้ในโกดังที่มิดชิด ไม่โดนแดด ไม่โดนฝน ไม่โดนน้ำครับ ไม่โดนความชื้น เราเก็บไว้ในโรงเก็บฟางเนี่ยก็เหมือนกันบ่มฟาง บ่มฟางให้มีกลิ่นหอม ให้มีความน่ากินครับสำหรับน้องๆวัวของเรา ครับก็คิดไว้เลยครับปีหนึ่ง ใช้กี่ก้อน ต่อให้หน้าฝนครับเราใช้หญ้าเป็นหลักก็จริงแต่ฟางก็สำคัญครับ ฟางนี่ก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้ระบบการย่อยการหมักของกระเพาะวัวเรานั้นสมบูรณ์ครับสมบูรณ์ ครับให้กินรองนอนก็ได้ครับช่วงหน้าฝนเนี่ยจุดไหนที่เราทำที่สูงเราก็ใช้ฟาง ฟางที่แตกบ้างอะไรบ้างต้องแบ่งครับเป็นฟางรองนอนให้วัวของเรา มีสุขภาพที่ดี วัวสุขภาพที่ดีก็กินหญ้าดีสมบูรณ์แข็งแรงครับ นำมาซึ่งความสุขของเราครับความสุขของคนเลี้ยงวัว นอนอยู่วัวก็เจริญเติบโตไปเรื่อยครับเผลอแป๊บเดียว คลอดแล้วครับเผลอแป๊บเดียวคลอดแล้ว ก็เป็นสิ่งที่เกษตรกรครับ ทำไร่ทำนา ทำอย่างเดียวขาดทุนครับจะต้องหากิจกรรมอื่นมาเสริมโดยเฉพาะการเลี้ยงวัวนี่แหละครับการเลี้ยงวัว ครับโดยใช้ฟาง เป็นอาหารหลักเลยก็ว่าได้ แล้วก็เติมเต็มด้วยหญ้า ครับก็มีสิ่งดีก็มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังครับ เทคนิคการเก็บฟางครับเทคนิคการเก็บฟางการเลี้ยงวัวให้อ้วนท้วนสมบูรณ์ ครับมีสิ่งดีๆก็มาเล่าสู่กันฟังครับผ่านช่องน้ำดีวิถีพอเพียงครับ ผ่านช่องน้ำดีวิถีพอเพียง นำสิ่งดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟัง ครับ มีอะไรก็เล่าสู่กันฟังพัฒนาขับเคลื่อนไปด้วยกันครับสร้างพลังใจสร้างความสุขไปด้วยกัน บนช่องน้ำดีวิถีพอเพียง